ขออนุญาตข้ามคิวนะครับ วันนี้ก็มาดูตัวนี้กันเลย Nike Kobe หก PROTRO Reverse หรือหลายคนรู้จักในชื่อของ Reverse Grinch นะครับ Kobe หก PROTRO ต้องบอกว่าเป็นตัวที่รับความนิยมที่เรียกว่าถล่มทลายมากๆ โดยเฉพาะสีเขียวกับสีแดงนะครับอันดับแรกขอขอบคุณลูกเพจนะครับที่ไว้ใจใช้บริการของทางเพจเรา และเราก็ไปดูกันที่ traction กันก่อนเลยครับ traction ตัวนี้เป็นลายที่แบบว่าเหมือนลายหนังงู ดอกยางค่อนข้างที่จะแข็งแรงระดับหนึ่ง แต่พื้นมีช่องไฟที่ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ดอกไม่ลึกมากนะครับ แนะนำว่าใส่ปูนขัดได้ ปูนหยาบลองใส่ได้ครับ ถ้าอยากใส่นะ อันนี้ผมก็ไม่ว่ากัน upper ของคู่นี้ก็ขึ้นชื่อของความสวยงามครับ คนที่ชอบก็อาจจะรู้สึกว่ามันสวยเลย แต่คนที่เกลียดงูอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมแล้วมันสวยใช้ได้เลย โดยเฉพาะกับเชือกที่เขาเล่นคู่สีเป็นสีเขียวนะครับ เขียวตัดแดงนี่ถือว่างดงามใช้ได้ cushion ของรุ่นนี้ก็จะได้เป็น Zoom Turbo นะครับ แล้วก็เป็น Cushlon ใครที่มองหารองเท้าดีดเด้งใส่เล่นวิ่งสนุกก็คู่นี้ตอบโจทย์ เรื่องไซส์ตัวนี้นะครับใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ เท้าบานเท้าหนาอาจจะเผื่อสัก ศูนย์จุดห้า เบอร์ รองเท้าคู่นี้ก็เหมาะกับตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ สายวิ่งสายชูตน่าจะถูกใจตัวนี้เลย หรือใครที่เป็นตำแหน่งอื่นๆ แต่อยากใส่โคบี้สวยๆ ก็ใส่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคาเราจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่าหลายคนก็พอจะรู้ราคาแล้วแหละว่ามันแรงสุดๆ แล้วก็ขอขอบคุณลูกเพจอีกครั้งนะครับ เป็นเกียรติมากๆที่ได้ให้บริการรองเท้าสุดแรงคู่นี้